ที่อยู่ปลวกค่ะ ปลวกมาอาศัยอยู่นะคะ ก็สองปีผ่านไป ก็เป็นบ้านเขาแล้ว
ก็ถ้าดูตรงนี้เนี่ย เห็นประตูทีวีเนี่ย ที่ว่ามีอะไรนะ
โอ้โห โอ้โห พระอาจารย์
ข้างในมันมันเป็นปลวกหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรเลย
เป็นแบบ ข้างในเป็นปลวกหมดแล้ว
ใช่ เห็นมีแต่ข้างนอกยังดีแต่ข้างในไม่เหลืออะไรแล้ว
หนูนึกว่าพระอาจารย์แสดงวิทยายุทธ
ว่าเนี่ยดูสภาพคือไม่เหลืออะไรเลย
โอ้โห แม้ไม่งั้นพระอาจารย์ไม่กล้าต่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ว่ามันไม่ไม่ได้ว่าโกหกอะไรเลยว่าไม่ไม่เหลือสักห้องมันไม่เหลือสักห้องจริงๆ ปกติห้องนี้ปลวกไม่เคยขึ้นทุกปีที่ตั้งอยู่มาไม่เคยขึ้น
เนี่ยค่ะ เอ๊ะ ตัวมันไป อุ้ย ตัวมันก็มีด้วยนี่ทุกคน
นี้ก็ยังเป็นรังอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม ปลวก เราคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ บอกให้เขาไปเขาก็ไม่ไปค่ะ เห็นไหม เนี่ย เยอะเลยค่ะ เจรจากันไม่รู้เรื่อง เขาก็ไม่ยอมไปนะคะ ยึดแล้ว
เราจะได้มาทำไมเนี่ยไม่ไม่รักษาเลยเนี่ย
เนี่ยทำไมไม่ช่วยดูเนี่ยคุยคุย
นะอยู่ว่าทำไมไม่ช่วยคุยกับปลวกมั่ง
เออ เห็นไหม
หืม
เขาบอกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ปลวกไม่ฟัง ปลวกไม่ฟัง อ่ะ ประจบประจบ
อืมดีดาดีดา
ไม่หิวข้าวเหรอ?
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีเวลากินเดี๋ยวเขายังไม่ทำให้